สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะท่องบทอาขยานทำนองเสนาะ รามเกียรติ์ตอนศึกอินทรชิต พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1นะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ บุตรเอ๋ยบุษบกแก้ว สีแววแสงวับ ชายชัน ห้ายอดเห็นเยี่ยมเทียมวิมาน แก้วประพานกาบเพชร สลับกัน ฉันเหมช่อห้อย ล้วนพลอยบุตร บัลลังก์ครุฑ ลายเครือ กระหนกคัน ภาพรายผืนรูปเทวัน คนทันขั้นเทพกินนอน เลื่อนเมฆลอยมาในอากาศ อำไพ โอภาสประพัดสอน ไขแสงแข่งสีสสิธร อัมพรเอี่ยมพื้นพยมพราย ดังพระจันทร์เดินจรสองดวง แลเฉิดลอยช่วงจำรัดชาย ดาวกลาดดาดเกลื่อนเรียงราย เร็วคลาย รีบเคลื่อนเลื่อนลอย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ